งัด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  สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่ Channel นะคะ จ้ากันแล้ว ใจสวย ใจสวย ใจสวยกัน บอ ลีลาค่ะ หุยหุยหุย เต่านินจาน้อย หุยหุยหุย ไอ้หยอ คนอีหยังมาเตี้ยมาป้อมคักแท้ หา โว้ย เพิ่นมานอนเฝ้าน้องเพิ่น ย่านเขาลักน้องซั่นบ่หลง ฮะ คือมานอนเฝ้ากันดีแท้ ว่าไงครับอ้วน อ้วนครับ ฮึดฮึด โอ้ เพิ่นเฮ็ดเป็นหลุมไว้ เพิ่นเอาไว้ถ้านอนเด้ค่ะนั่น ที่นอนนะ ที่นอนส่วนตัวฮะ เออ เอานอนลง เอานอนลงดีๆ นอนลงดีๆ นอนลงดีๆครับ นอนลงดีๆครับ เอาหลับลง โยติเชียว ลุกได้บ่ล่ะ เออ เออ ใครบอกให้นอนท่านั่น ให้ปียืนเฝ้าน้องนะคะ ยืนเฝ้าน้อง ยืนเฝ้าน้องนอนค่ะ ยืนเฝ้าน้องนอน เยอะเยอะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ลุกขึ้น เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น เฮ้ย ฮึบ แอะ <laughs> ลุกได้บ่น้อ บัดเทื่อนี้น้อ ลูกชายล่ะ เอาเร็ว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  เอาดันขึ้น ดันขึ้น ลุกขึ้น ฮึบ ฮึบ ไอ้ ไผบอกนอนบ่ตรงหลุม บ่นอนบ่ตรงหม่อง มันก็ลุกยากหั่นตั๊ว เฮ้ย <laughs> เอา สู้สู้สู้ เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น ฮึบ ฮึบขึ้น ฮึบขึ้น เร็ว เอาอยู่ซอยบ่ ให้ดันหลังซอยบ่ เร็ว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  ลีลา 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 เอ้ย เอ้ย เอาละ เร็วเร็วเร็ว อุ้ย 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 พี่ปีทางนี้ก็โชว์ อุ้ย ลืมเบิ่ง หันกล้องมาบ่ทัน เอาใหม่ เอาใหม่ โชว์ใหม่ โชว์ใหม่ เร็ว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  เคลียร์ เคลียร์ ให้กำลังใจน้อง เอาลุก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  บอกน้องลุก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  อ่ะ โชว์ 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 อ่ะ เต้น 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 อ่ะ เร็ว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  อ่ะ เต้น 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 อ่ะ โย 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 อ่ะ โย โย โย
ขาหลังลอยไป
ก็นอนลงหลุม พยายามดื้อลุกขึ้น เฮ้ย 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 เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น โอ้ <laughs> วิธีลุกคือ ไอ้เหี้ย <laughs> ลุกได้นะคะ แต่ว่าลีลานะคะ อยากเล่น อยากเล่นอยู่ค่ะ อยากเล่นค่ะ อยากเล่น หนึ่ง สอง เดี๋ยวแม่ยู้หลังให้ เอาบ่ เอาแม่ยู้หลังให้บ่ เอาแม่ เอาแม่ มาแม่ แม่ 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 มาช่วยกัน เร็ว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  มาช่วยน้องดาว เร็ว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  คนขี้คร้านไปเฮ็ดงานเบิ่ง เขาสิพาไปทำงานนะคะ ขัด เด็กน้อยขัด เด็กน้อยบ่อยากไปเรียน เด็กน้อยอยากเรียนอยู่บ้าน อยากเรียนอยู่ห้องขอพุ้นนะ
เดี๋ยว เอากระเต็นไปตั้งหน้าบ้านเลย เอาของไปตั้งหน้า
ลุกทำไม <laughs> ไอ้ยา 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 อ่ะ เร็ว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 ครับ เร็วครับ หลับแล้ว หลับแล้ว อ่ะ พี่ปี พี่ปี พี่ปีมาปลุกน้องลุกขึ้นเร็ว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  เพิ่นนอนอยากให้คนไปหยอกเด้ค่ะนี่ เพิ่นอยากให้คนไปหยอกเพิ่น เพิ่นนอนอ่อนนะ มีหลุมนอนอย่างดีเลยนะคะ ที่นอนนะคะ ที่นอนส่วนตัวนะคะ นอนม่วนมากค่ะ นอนม่วนมาก พุ้น เอาขยับเข้ามาอีกนิดเร็วๆ ฮุช ฮุช ว้าย หาวนอนแล้ว ลูกสาว เห็นน้องนอนติ เห็นน้องนอน อยากนอน เอ๊ะ เอากอกกอกกอก เอาโบกโบกโบก เอากอกกอกแม่แม่เอฟซีหน่อย เอากอกกอกกอก อึ่งอ่างหน่อยนอน ตื่นตื่นตื่น มีเรื่องแล้ว <laughs> พุ้น เพิ่นตำท่าเด้เด้ พุ้น พุ้นอะ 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 โอ้โห โอ้โห เออเฮ้อ ว้าว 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 เฮ้ย พุ้นอะ โชว์ใหญ่เลย เฮ้ย เฮ้ย เพิ่นอยากให้คนเขาไปหยอกเพิ่น ไปทำแม่พี่เฟิร์นไปหยอกทำแม่ ทำตาแท้เด้เพิ่นแสดงเก่งคักพุ่น พูดอะ เปลี่ยนขา นอนท่านั่นแล้วก็นอนท่านี้พะนะ นอนท่านั่นแล้วก็นอนท่านี้ โอ้โห หลับแท้บ่เบิ่ง พิสูจน์เบิ่ง เดี๋ยวอย่างนี้ต้องพิสูจน์นะคะ
ไปเพิ่นเขาไปปักหมุดไอ้บอล
อย่างนี้ต้องพิสูจน์นะคะ
หางสั่ง
ว่าหลับจริงไหม เฮ้ย เอ๊ะมือผู้ใดคุ้นๆนอมือนี่นอ เพิ่นนอนอยากให้คนหยอกเพิ่นอยากให้คนหยอกเพิ่น นี่ ดูตานอนนะคะอึ่งอ่างน้อยนอนนะคะ รับมาวะรับมาวะ อิโช
ตื่นตื่นอ้วนมีเรื่องแล้วอ้วน
นอนต่อเสย
ตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้วเฮ้ย
พูดพูดโอ้โหโอ้เสียงพ่อเรียกเสียงพ่อเรียก
ตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว แจ้งด่วนเลย
เออ
เร็ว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 
บอกครับบอกครับ
ทำงานเร็วเร็วเร็ว
บอกครับ
ตื่น
เด็กหน่อยขี้คร้านไปโรงเรียน
ตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้วลูกเร็ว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 เราทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเร็วเร็ว
เบิ่งท่านอนเด้อค่ะขนาดนอนยังรอเนาะ
แม่แม่
ท่านอนขาเพิ่นไหม
เอาใครมาจับกล้องอ่ะ
โยโยหมุนหมุน หมุนหาทาง
ตื่นตื่น มีเรื่องแล้วอุ้ย เดี๋ยวเราจะได้แจ้งแม่ให้แม่ FC ได้รู้นี่จะได้
เอ
ลุกขึ้น
ตดตะนอตดตะนอ
อุ้ย
เบิ่งเด้อค่ะเบิ่ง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 
ไปเฮ็ดบอลงานนะ เดี๋ยวพ่อจะมีเรื่องแจ้งให้แม่
เบิ่ง
FC ได้ทราบนี่
เบิ่ง
ได้รู้ทั่วกัน อ่ะสวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีสำหรับวันเสาร์วันหยุดพักผ่อน
ตื่นแล้ว
เดี๋ยวผมจะเอาน้องดาวไปทำพิธีนะครับไปเซ่นไหว้นะค้รับวันนี้เป็นวันทำงานของหนูดาวนะครับ
ตื่นแล ว
อ่ะดูกล้องครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร พ่อบอกมีเรื่องอะไร มีเรื่องอะไรครับ มีเรื่องอะไรครับ หลบเด้อพี่เฟิร์สเด้อหลบเด้อ เดี๋ยวเราจะไป ตามไปดูกันว่าน้องดาวมีเรื่องอะไร เรามาดูกันว่า หมูอ้วนจะไปไหนนะคะ ตอนนี้ โอ้น้องดาวจะมาไหว้นะคะ หน้าบ้าน
เอาแจ้งบอกแม่
สวัสดีค่ะแม่ FC ค่ะวันนี้ท่านหลวงพ่อท่านเชิญอยากให้ดาวไปทำพิธีซ้อมตักบาตรเทโบนะคะวันนี้จะมีนางแบบแล้วก็นักข่าวมาประมาณ10 กว่าคนนะคะอยากให้ดาวไปทำพิธีใส่บาตรเพราะว่าอยากได้ตัวเด่นไปค่ะหลวงพ่อท่านบอกมาพอไปประมาณอย่างนานที่สุดก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ
ก็ฝากถึง FC ด้วยก็ไป
ฝากถึง FC ด้วยนะคะไปเป็นกำลังใจให้น้องดาวด้วยนะคะ
แล้วก็น้องดาวก็จะไปทำงานที่พเนียดเหมือนเดิม
อยากไปทำงานที่พเนียดเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าหลวงพ่อท่านเชิญไปค่ะอยากเสร็จจากที่นี่เลยเนาะเพราะเลยเนาะจะได้ไปที่นู่นค่ะ
ครับ ครับผมใช่ปะหาทำพิธีได้ยังแม่
ทำแล้วไหว้แล้ว
ได้แล้วบ่
ก็ บอกแม่แม่
โอ้ยนั่น
FC วันนี้มีทั้งห้องกอห้องขออุดหนุนเร็วๆ
เอาลง
ค่ะ
จะได้หมดกราบก้อนเหลือน้องดาวเพราะท่านได้กราบเพราะท่านได้ไหว้
กราบก่อนครับกราบลง ลงครับกราบลง
น้องดาวบอกเด้อบอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมีทั้งห้องกอห้องขอได้บ่นี่
กราบก่อน ครับครับ
ให้หมดเร็วๆเด้อลูกเด้อมื้อนี้
มาให้หมดเร็วๆ
จ้า
เออบอกแม่ FC
โอ้ย
โอ้
พี่หลงกับโพดเนาะ
เธอมานอนฉันบ่ายเบิงเนี่ยพี่หลงแม่
ถอยถอย
ให้กำลังใจใช่ไหมน้องหลง
เอาแกะมึง
เอ้
วันนี้จะขออยู่ห้องขอนะคะแม่
ย
FC ค่ะ
มันหมานมันหมานจ้า น้องดาวมาขอพรนะคะขอพรหน้าบ้านนะคะ
จ้า
ให้โชคให้หมานนะคะ
มาอ้อนอะไรคะลูก
ครับ
หมดเร็วๆเร็วๆน้องดาววะฝุ่นฝุ่นหิวแห้งกราบละ
ป้าด
กราบมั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 บละ
มานอนเมียดติดใจฉันนะลูก เธออ้อนนี่ยังเบิ่งเงเบิ่งเง
ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็
โอ้ยเห็นป่าน้ำแน่เพิ่นว่า
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
ข้างหลัง
ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ไป
สาธุ